ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ไม่เจอกันนานเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกิจกรรมใหม่กันนะครับแล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วย
貴様、角ばかりじろじろと見るな。失敬なやつ。
นะครับ เดี๋ยวอธิบายอัปเดตคร่าวๆก่อนนะครับ หลักๆเนี่ยจะมีกิจกรรม
エリカと言ったか。
อันนี้เข้ามานะครับซึ่งในกิจกรรมอัปเดตรอบนี้นะครับ
模擬戦をするなら付き合う。戦いが始まってから
จะมีตัวละครมาแจก
訓練不足を嘆いても遅いから。
นะครับ ตัวเนี้ยจะมีหนึ่งตัวที่อยู่ในตู้แล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็นตัวแจกเนาะ ซึ่งบอกเลยว่าแจ่มทั้งคู่นะครับ อยู่ที่ว่าใครจะเปิดไหม <laughs> เดี๋ยวพามาดูตัวละครสักนิดนึงนะสำหรับตัวละครเดี๋ยวผมก็น่าจะเปิดแน่นอนนะครับ
ヘレナか。
เพราะว่าดูแล้วเป็นตัว พี วี พี เฮ้ยเดี๋ยว ตอนนี้มีแค่เอวาตัวเดียวเหรอ มีมาสองตัวแต่ว่ามีเอวาตัวเดียว อีกตัวหนึ่งเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นเขาจะแจกในกิจกรรมนะ น่าจะยังไม่มานะครับ หรือว่าอาจจะเป็นในกิจกรรมนี้หรือเปล่า
エリカ。
この辺りで猫さん見
นี่ในนี้ ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมเล่นไปนิดนึงแล้วแต่ยังไม่ได้ดูกิจกรรมตรงนี้มาก
ここではミッションの確認と
ปึ๊บ รับ
報酬の受け取りが可能です。
ยังไม่ได้อะไร
いただき物は
อ่าแปลว่า
ありがたく頂戴しておきましょう。
น่าจะมาทีหลัง น่าจะมาทีหลัง หรือต้องตบบอส เดี๋ยวนะ
私、
เดี๋ยวนะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยจะมีตัวนี้
難しいことはさっぱりわからないんで。
อีกตัวหนึ่ง นะฮะ ไหนขอดูในนี้หน่อยร้านค้านี่ไง
おびん、こんにちは。
โซเฟีย โซเฟีย อันนี้โซเฟียร่างอะไรอะ แต่ว่า คือมีเศษโซเฟียตรงนี้มาแล้ว แต่ว่าโซเฟียยังไม่มา
私にうかつにち。
ヘレナか。我がいずれ追い抜かす相手だ。
ยังไม่เข้า ยังไม่เข้าหน้านี้เลย
今は。
เนี่ย หน้า หน้าตัวละครอันเนี้ยฮะ มีแค่นี้ แปลกจัง คือถ้าเกิดว่ามาแบบเนี้ยแปลว่า คือตัวมันต้องเข้ามาก่อนแล้วนะ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน หรือว่าเป็น skin เอ่ย
さあ、
ปึ๊บ มี skin ไหมอะ
トップを目指して特訓よ。
เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด มี skin เดียว โอเค แปลว่าเป็นตัวละครตัวใหม่ แต่ว่าอาจจะยังไม่มานะครับเดี๋ยวดูอัปเดตหน่อย
エリカ。
ปึ๊บ วันที่ ยี่สิบ นะครับ ปึ๊บ เปิดเกมครบ เก้าสิบเก้า วัน อ๋อ สามดาวแจกฟรีด้วย อย่าพลาดกัน มี มีแจกฟรีนะครับ แล้วก็ ปึ๊บ ปิดปรับปรุง อันนี้โอเค มีเอเธอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร อืม ไม่มีอะไรบอกเลย แปลว่ายังไม่ได้
昼食は
นะครับ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอก่อน
海辺で一人で食べるのが好き。
นะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิด ตัวสำหรับน้องเอวาก่อนละกันนะครับ ขอดู skill นะครับ คร่าวๆก่อนว่าน้องเป็นยังไง ปึ๊บ ถ้าอัพเต็ม ไหนดูซิ Passive ของน้องก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อใช้ skill active ใส่เป้าหมายที่ติดพิษ ทุกครั้งที่โจมตีใส่เป้าหมายที่ได้รับสถานะพิษจากตัวนี้จะสร้างสถานะพิษ อืม โอเค ก็คือเป็นสายพิษนี่เองนะครับ แล้วก็ skill ที่หนึ่งก่อน สร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวเหรอ เลือกได้ แบบเลือกได้ แปลว่าเป็นตัว Assassin นั่นแหละ Assassin ที่แท้ แท้ true เลยนะครับ สามารถเลือกตีตัวหลังได้ อืม มอบสถานะติดพิษ สร้างความเสียหายเท่ากับ ห้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะ ขนาดงู งูไฮด้า ไฮด้ายังเท่าไหร่เอง ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง แล้วก็ skill ของน้อง น้องอะไรนะ ซันเดียก็ สี่เปอร์เซ็นต์ เองนะ ที่เลเวลสามอะ นะฮะ อันนี้ใช้กับตนเองก็คือเป็น buff เพิ่มโจมตี ซึ่งโจมตีตรงนี้จะไปทำให้พิษแรงขึ้น ที่แต่ว่าพิษคิดจาก เอช พี หรือเปล่า ถูกพิษ ได้สูงสุดไม่เกิน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี อู้ คิดจากพลังสูงสุด พลังเขาเรียกเลือดสูงสุดด้วย แล้วก็ max เอ ที เค ของเราด้วย เพราะงั้นเนี่ย skill นี้จำเป็นนะครับ เวลาเราตีแล้วติดพิษเนี่ย ก็ buff skill ที่สอง แล้วก็ใช้ skill ที่หนึ่งตี หรือว่าใช้ ulti ตีได้เลยนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็คือ buff สองก่อนแล้วค่อยตี นั่นแหละ นะฮะ skill ulti นะครับ skill ที่สาม ก็คือสร้างความเสียหาย ปึ๊บปึ๊บ เมื่อจู่โจมในสถานะอำพราง ถูกพิษ มอบสถานะติดพิษที่สร้างความเสียหายเท่ากับ เจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนี่ไง อันนี้อีกพิษหนึ่ง ปึ๊บ เพิ่มความเสียหายที่สร้างความเสียหายต่อแถวหลังเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ skill เนี้ยจะ ผมรู้สึกว่ามันจะเหมือนกับไอตัวน้องน้องเคียวเลยอะ คล้ายๆกันนะครับ แค่มีสถานะพิษเข้ามา น้องเคียวก็มี skill เหมือนกันแต่ว่าแค่อาจจะเปลี่ยนเป็นสถานะอื่นหรือเปล่านะนะ
貴様。
ขออนุญาตเช็คนะครับ นี่
あ、
โมลาน่านะครับ
モラナ、
โมลาน่า
頑張る。
passive ก็คือกำจัดศัตรูได้จะได้ action โอเค อันนี้ได้ action ฟรี แต่ตัวนั้นจะไปเสริมเรื่อง damage ตัวนั้นน่าจะแรงกว่า สร้างความเสียหายต่อแถวหลังเพิ่มขึ้นเห็นปะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ อันนี้เป็น skill ที่สอง เป็น skill buff debuff ได้รับความเสียหายจาก skill โจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น buff เป็น buff เหมือน buff เพิ่มโจมตีเลย เนี่ยเหมือนเหมือน buff เพิ่มเพิ่มโจมตี อันนี้ก็เป็น buff ความเสียหายแถวหลัง มีเหมือนกันแต่แค่อยู่กันคนละตำแหน่ง นะฮะ ถ้าเทียบดูนะ
エリカと言ったか。
อืม ดูคล้ายๆ ดูคล้ายกันมาก แค่มีพิษเข้ามา แต่โมลาน่าไม่มีพิษนะฮะ เห็นไหม อันนี้มีอำพรางเข้ามาเพิ่มพลังโจมตีเห็นปะ เป็น buff อันนี้แยกเป็น buff เลย โจมตีโจมตี buff buff เลย เห็นปะ ปึ๊บ ulti เพิ่มความเสียหายแถวหลังเห็นปะมีมีเพิ่มความเสียหายแถวหลังเหมือนกัน ตัวนั้นเท่าไหร่นะหกสิบห้าตอนนี้เจ็ดสิบห้าใช่ไหม ห่างกันนิดเดียว อืม ถ้าตันปุ๊บ ตัวนี้แปดสิบ ก็ห่างกันนิดเดียวจริง แต่ว่า passive ตัวนี้จะเป็นการเพิ่ม damage แล้วก็แปะพิษ เนี่ย นะฮะ เพราะงั้นตัวนี้จะแรงกว่า ส่วนส่วนตัวนั้นจะได้ของการได้ turn นะครับ ได้ turn เพิ่ม ก็ดีคนละแบบนะครับ แต่เรื่อง damage ตัวนี้สุดกว่าไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รอละ มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาด้วยนะครับ โรโบแบร์นะครับ เดี๋ยวขอดู skill ของโรโบแบร์แป๊บนึงนะ สำหรับโรโบแบร์เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ หกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ของเสียเลือดเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เล่นกับตัวสายเสียเลือดเนาะ อืม skill เอฟเฟกต์อ่า skill ulti ไม่สนใจการล้าง ก็คือเป็นการลดพลังโจมตี ก็คือเป็น debuff นั่นแหละ หนึ่ง turn หนึ่ง turn หรอ อืม มีเพิ่มความเสียหาย มีเล่นกับเสียเลือด แล้วก็มีลด damage ถ้าพูดถึงตัวละคร skill แบบนี้นี่นึกถึงสายปืนเนี่ย
貴様。
โซเนีย เดี๋ยวนะ มีตัวโซเนีย ชาร่า มีซิลเวีย เฮเลนา เป็นเฮเลนาเหรอ buff เดียวกันเปล่า เฮเลนามีเพิ่มความเสียหายด้วย น่าสนใจนะ ulti จะเหมือนกับ
準備万端だよ。
น้องเฮเลนาเลย ก็คือ
準備万端だよ。
ก็คือ ulti จะลดลดโจมตี ลดพลังโจมตีปะ ได้รับความเสียหาย อ๋อ ulti ulti อันนี้มันในนี่เพื่อน เป็น skill ที่สอง ที่สองสะท้อน ที่หนึ่ง อ้าว ไม่ใช่เหรอ สร้างความเสียหายทั้งหมด ได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น อ๋อ เป็น debuff ที่ทำให้ได้รับความเสียหายเพิ่ม โอเค แล้วก็มีเพิ่มโจมตีเข้าไปด้วย อุ๊ย แจ๋วนะ ulti ทีนี่ลดทั้ง attack แล้วก็ได้ความความเสียหายเพิ่มขึ้นด้วย ถ้าไปใส่ให้ตัวนี้ก็คือแจ๋วอยู่นะ แต่เป็นสายโจมตีอ่ะ อืม นายุตะยังไม่เหมาะ อืม ผมยังไม่ค่อยเจอตัวแจ๋วๆเท่าไหร่ ต้องเป็นตัว damage หมู่ๆอ่ะ ถึงจะคุ้มอ่ะ ตัว damage เดี่ยวๆ ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อืม นี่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 เล่นกับตัวนี้ เมลันซ่า เมลันซ่าขโมยดีขโมย buff ลด debuff เล่นได้ โอเค เอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว
貴様、
เดี๋ยวเราค่อยว่ากันมา
角ばかりじろじろと。
เปิดก่อนเลยนะครับ กินเวลามานานมากนะครับ ไปครับ ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น มาดูว่าจะโดนไปเท่าไหร่นะครับ เพชรเหลือน้อยมาก หลังๆมา หาเพชรค่อนข้างจะยากเลย <laughs> ผมก็แบบ ผมว่าผมทำ quest ทุกวันแล้วนะ ทุกวันแล้วนะ กิจกรรมก็เก็บนะ ก็ยังไม่ทันนะครับ เดี๋ยวรออีก หกพัน จาก อ่า กิจกรรมตีบอสนะฮะ
マルルです。
แล้วกว่ากว่าจะมาด้วยนะ
タンカーを呼ぶ声が聞こえたので、
<laughs> ก็รอหลายวันอยู่นะ
マルルです。
ไปครับ ขอโดนน้อยๆหน่อยได้ไหม อยากเหลือสักหมื่นหนึ่งมาไว้ให้อุ่นใจ เฮ้ย บ้านะ หลุดเรทปะเนี่ย มาหลอกให้ดีใจหรือเปล่า มาหลอกให้ดีใจ โอ้ มีลุงมา จัดไปครับ
僕はエマ。
マルル。
ปึ๊บปึ๊บ
バルキリー。僕はエマ。
ปึ๊บ
戦慄の森。
สองดาวอุ้ย
アサギよ。
สายเสียเลือดซะด้วย ตัวใหม่ปะ
我が名はロレッタ。
ลอเรต้า
哲学のことなら任せたまえ。
หลุดเรทไปลอเรต้า
本日より貴公の仲間となり戦うことをここに誓おう。
<laughs> อุ้ยอุ้ย ทุกคนดีใจดีใจดีใจนะครับ โอเค หลุดเรทแต่ก็ อุ้ย ลอเรต้าสายปืนเหรอ อุ้ยแจ๋วเลยอ่ะ
ソニアよ。
อุ้ย สายปืน <laughs> สายปืน
僕はエマ。ソニアよ。
ปืน เฮ้ย
悪しき者は。
ปืน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แถวล่างสายปืนหมดทุกตัว เกินไปเปล่า โอเค หลุดเรทด้วย โหเศร้าอ่ะ แต่ก็ดีใจ เออ เป็นความเศร้าที่อยู่ในความดีใจ นะ โอเค คือลอ คือลอเรต้า เหมือนว่าจะเปิดในตู้ธรรมดาไม่ได้ด้วยนะ ต้องเปิดใน ต้องหลุดในตู้แบบ ตู้แบบ ตู้เรทอัพอะไรพวกเนี้ย เหมือนกัน นะฮะ ไม่งั้นไม่ได้นะ ดูลักษณะน่าจะโดนการันตีนะครับ น่าจะหมดแล้ว สองหมื่น วันเนี้ย ดูทรงอยากจะต้องเก็บใหม่ยาวๆ อุ้ย เรทหน้านี่ผมซวยแน่เลย
狼ぞ。僕はエマ。
สัตว์เลี้ยงอาจจะต้องข้ามนะ
ソニアよ。バルキリー
ไม่งั้นเราไม่มีเปิดจริงๆด้วย
狼。
อืม เราอาจจะต้องแบบปล่อยสัตว์เลี้ยงไปก่อน อืม ดูการันตีสองดาว โอ้โหเศร้าเลย
戦慄の森。
ไปครับ เหลืออีกหมื่นสอง จะรอดไหมเนี่ย พอที่จะไปเปิดสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งได้ไหม <laughs> อุ้ย ห้าเหลืองทุกคน
マルルです。
อาจจะพอมีลุ้นขึ้นไปสามดาว
タンカーを。
โอเค แต่หลุดโหลด อี้หลุดเรทเป็นตัวที่เรายังไม่ได้ ผมก็ อืม ผมก็ดีใจละ จริงๆ ถือว่าเราได้ตัวใหม่ใน ในเรทนั้นๆมา อะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่เท่าที่แบบไอ้นี่มานะ
マルルです。
ยังไม่เห็น คือผมยังไม่เห็นแบบ พวกตัวรีรันกลับมาเลยนะ สังเกตไหม หรือว่ามันเพิ่ง หรือว่ามันยังใหม่อยู่หรือเปล่า ก็เลยยังไม่มีรีรัน โอ้โห การันตีเลยไหมครับเนี่ย เหลือแปดพัน ไม่อุ่นใจแล้วนะ โอเค โอเค ครั้งก่อนเรามีแบบ สองดาวอัพเป็นสามดาวเนาะ ช่วยชีวิตแต่รอบนี้ก็คือไม่มีดวงแล้วนะ อุ้ย มาแล้ว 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 หลุดไปแล้ว ต้องรอบนี้ต้องได้นะ
マルルです。タ
โอเค
フォールボス悪しき者。
ラウラです。
ต้องได้แล้วนะ
フォールボス。
ラロック共和国諜報部
โอเค เอวา โอ้โห ได้สักที
エヴァ。足手まといにはならない。
จริงๆน้องเป็นตัวเท่าที่ดูน้องเป็นตัวสาย พี วี พี นะ พี วี พี แต่ก็เอาไปลงในด่านพวกดันเจี้ยนได้ เพราะว่าตัวแถวหลังเราล้วงยากอยู่แล้ว แต่ว่า อ่า ที่ผมเล่นมาส่วนใหญ่จะเอา
合唱団の
เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาตี้ของโนราไป
僕はエマ。
ไปแช่มากกว่า
フォールボス戦慄のもフォールボス。
นะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำน้องได้สุดได้แรงขนาดไหน ได้มาตัวเดียว โอเคเลย เหลือ หกพัน เหลือเก้า อุ้ย เหลือหมื่นหนึ่งพอดีเลยอะ ได้สัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งไหมเนี่ย ผม เออ ผม ผมก็อยากแบบไอ้นี่อยู่เหมือนกันนะ ปึ๊บ ขอสักหน่อยหนึ่งได้ไหม ไม่มีแมวข้ามครับ ตรงข้างหน้ามันจะมีแมว มันจะมีแมว อู้ ได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่ง โอเค ตรงข้างหน้าตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะมี มันจะมีแมวออกมา ถ้าเราได้ ถ้าเราได้ตัว เอ เอส อาร์ นะครับ โอเค ปึ๊บ แมวโผล่ไหม แมวไม่โผล่ นี่ยอมเสียเลย อาจจะต้องรีบหา รีบหาเพชรในวันข้างหน้านะ โอเค แมวยังไม่โผล่ครับ แต่ก็กลัวหลุด หลุดเหล่อยู่เหมือนกันนะ จริงๆผมก็ เขาเรียกว่าอะไร จริงๆก็ไม่ค่อยแบบเชียร์เท่าไหร่นะ ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่เชียร์ แต่ผม ผมมองว่าแบบมันยังไม่จำเป็นสำหรับผมมากอะ สำหรับหมีอะ แค่รู้สึกว่ามีไว้เออให้อุ่นใจเฉย พอไหมอะ โหแมวไม่โผล่ด้วย เหลือเท่าไหร่ หกเหรอ เหลือหก อื้อหือ ไปครับ เปิดหกก็ได้ หกก็หก ปึ๊บ เผื่อจะได้หลุดก่อน เราจะได้เก็บเพชรไปเปิดตัวละครนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ออกยังยัง โอเค สอง โอ้โห การันตีจริงๆทุกคน ไปสุดท้ายครับ เนี่ยแมวเห็นปะ แมวออกมาแล้ว โดนการันตีสุดท้ายพอดีครับ ต้องรอลุ้นว่าได้ไหม โอ้โห หลุดเลท <chuckles> โอ้โห เศร้าเลยครับ <sighs> เศร้าเลย เดี๋ยวดูข้อมูลหน่อย ตอนนี้ตัวละครอันนี้เป็นตัวเบสิก อ๋อ มีเคนเดียเข้ามาเพิ่มแล้ว มีเคนเดียตัวหนึ่งมาเพิ่ม ที่เหลือไม่มี แปลว่าตัว ตัวเนี้ยอาจจะเป็นสาย หมีอาจจะเป็นสายปืนที่มาเพิ่มใน ในไอตัวธรรมดาก็ได้นะ ผมเหลือเท่าไหร่ สองพันเก้า อืม อ่ะลองดูลองดู เผื่อฟุกได้ อุ๊ย แมวมา โอเค <laughs> โอเค ดวง ดวงผมยัง ยังได้อยู่นะ <laughs> โอเคทุกคน เหลือ สองพันแปดสองพัน
ヘレナか。
โอเค
我がいずれお
ก็หลักๆก็คือ
ここはミッションの確認と報酬の受け取りができるよ。
เรียกได้ว่าหอบครับ หลุดกระจาย
頑張っていっぱいご褒美もらっちゃ
หลุดเรท สัตว์เลี้ยงหลุดเรทหนึ่ง
実は、過去のことはあまり覚えていない。
อ่าแล้วก็ตัวละครหลุดเรทอีกหนึ่ง อือหือ เรียกได้ว่าโดนจุกๆเลย แต่ว่าตอนนี้เท่ากับว่าตัวละครที่เรายังไม่มีก็เท่ากับอิสกาตัวเดียวนะครับ แล้วก็คู่หูสัตว์เลี้ยงเนี่ย จะเหลือแค่ไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นตัวตู้ธรรมดา แล้วก็เป็นสลามนะครับ ที่เป็นด่าน ด่าน เขาเรียกว่าด่านบอสเนาะ อันนี้จะเป็นตัว เอส อาร์ ที่ผมยังไม่มีดวง อันนี้เป็นตามกิจกรรม มีปู มีม้าน้ำ มีตัวหุ่นยนต์เนาะ แล้วก็มีตัว ตัวนี้ ไม่รู้มัน มันมีในตู้ธรรมดาไหม
貴様、
เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน
昼食後は。
ถ้ามีในตู้ธรรมดาแปลว่าอนาคตเราหาได้ไง แต่ถ้าไม่มีเนี่ย ก็นั่นแหละครับ อ่า มีตัวนี้หนึ่ง มีตัวนี้สอง มีปูสาม มีมานะ อุ้ย มีทุกตัวเลยนี่นะ ตู้ธรรมดา แปลว่าไม่เป็นไร อนาคตเราหาได้นะครับ
エリカ
สายสะสมอย่างเราเรา <laughs> ก็ประมาณนี้ครับค่อนข้างจะลุ้นนะสำหรับ
と言ったか。今日はどんな冒険をされる予定ですか？
เรทรอบนี้นะ หลุดเรทสองอย่างด้วยในงบ สองหมื่น โอ้โห เสียหายหลายแสนนะครับ เสียไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบทั้งหมดที่เรามีนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปแล้ว ขอไปทำใจก่อนนะ จะต้องดอง ดองเพชรอีกยาวๆนะครับ เพื่อเรทหน้า โอ้โห ตัวละครที่อยากได้ในอนาคตเนี่ยที่รออยู่ก็ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ของก็ไม่มี เดี๋ยวต้องไปเจอกันในครั้งหน้า อูกิจกรรมโอเค
おう。私、
ยังดีนะมีกิจกรรม
難し
ここで提示されたミッションをこなすことで。
อ่าเอาไว้ให้ผมได้เล่นอยู่นะ ไม่งั้นแบบ
何？わ、こんばんは。
เรียบร้อยผมไปแน่ๆ ตอนนี้ อุ้ยมันมี ผมพลาดอ่ะ มันมี อื้อหือ มันมีตั๋วนี่นะ พลาดเลยทุกคน ผมลืมมาซื้อตั๋ว <laughs> ไม่งั้นเราจะประหยัดกว่านี้เนาะ โอเค โอเค ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวไว้เจอกัน
私に迂闊に近寄らない方がいい。
บ๊ายบาย